สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Dragon Maid ครับ ไตเริ่มหลังนะ มือแรกครับจะมีเป็น Parlor ครับ มี Chamber มีเป็น Bard Deck แล้วก็เป็น Lubellion ครับ แล้วก็มี Transient นะ ถ้าไม่ติดว่ามี hand trap แค่ใบเดียวครับ มือนี้ก็เป็นมือที่เก่งนะ เพราะว่ามีแค่มีทั้ง Chamber กับ Lubellion ทำให้เราเซตเป็น combo มาตรฐานได้นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ รอดูเขาเป็นอะไรนะ เป็น Vernalizer ครับ Vernalizer เป็ดนะ เป็ดทิ้งคู่กับ Rock Band ครับ ไอตัวนี้น่าจะเป็นพวกที่เล่นกับ ไอ อาดามันไทอาดามันเทียสักอย่างครับ ที่เป็น deck ดินที่แบบโม deck ครับ ก็ทิ้งคู่กันครับ แล้วก็ search นะ search เป็น Fairy ผู้ชายครับ แล้วก็เอฟเฟกของเป็ดนะชุบ เอฟเฟก Fairy ผู้ชายครับ ทิ้งคู่กับ Fossil Dyna นะ ตัวนี้น่าจะหนักหน่วงครับสำหรับ deck meta สมัยนี้นะ เพราะว่ามันบอกว่าถ้าเกิดมันยืนอยู่เนี่ย ทั้งสองฝ่ายห้าม special มอนครับ ก็คือ deck เราจะเล่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเรามีแค่ Dragon Maid ครับ พลังแค่ห้าร้อยกับเท่าไหร่ห้าร้อยครับ แม้แต่ตัวนี้เรายังสู้ไม่ได้เลยพันสองและ special ไม่ได้ครับ ก็หมดสิทธิ์เลยนะที่จะเอาใครสักคนไปช่วยตี แต่ว่าเรามี Transient ครับ ถ้าเกิดเราเราก็ถือ Transient ไว้ให้แบบมันๆ ถ้าเกิดเข้า turn เราเราก็ใบ Fossil Dyna แล้วก็เล่นต่อได้เอฟเฟกชุบ Fairy ผู้ชายครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Golem นะ ตัวนี้ว่าไง ถ้าเกิดถูกส่งจาก deck ลงหลุมเลือกได้ special หรือ search ตรงนี้เขาไปเอ้ย special หรือเก็บขึ้นมือ เขาเลือกเป็น special นะครับเอ็กซี่ครับเป็นตัว search หินครับ ตรงนี้ลำบากนะ เพราะว่าถึงเราไม่อยากจะทำอ่ะเราก็ต้องทำเพราะตัวเนี้ย ถ้าเกิดเขา search เป็นบล็อก Dragon หรือเป็นพวกแก๊งมันตัวที่เปิดหัว deck ครับ น่าจะแพ้นะ เพราะเขาเป็น deck ดินครับ พวกไอ้บิทเทิลเนี่ยหมดสิทธิ์ลงแน่ๆ ก็ต้องใบครับจำใจครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทางสู้ Fossil Dyna เอาทีหลัง ใบเลยครับเอฟเฟกต์ขอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว มันว่าไงนะ เทคอะไรอ่าถ้าการไม่ยุยหลุม สามารถชี้หินหนึ่งตัว แล้วก็เก็บขึ้นมือแต่อ๋อ ก็คือเก็บครับ เก็บ Fossil Dyna ขึ้นมือนะ ตอนนี้เขายังไม่ normal เลย แล้วก็ normal เป็น Fossil Dyna ครับ ตรงนี้เราจะ special ไม่ได้แล้วนะ แล้วเขาก็ผ่านอย่างนี้เลย เข้า turn จั่วครับ เป็น Chamber นะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าเรายังพอแก้ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเราลง Chamber ครับ Chamber search เป็น Tiding ครับ เพราะ Tiding มันมีเอฟเฟกที่ว่าเปิดปุ๊บ ก็ดีดมังกรขึ้นมือเรา แล้วก็ดีดการเขา แล้วค่อยดีด Fossil Dyna แล้วเล่นต่อก็ได้ เพราะว่า Fossil Dyna ยืนอยู่เนี่ย มันก็ขัดทั้งเราขัดทั้งเขาเหมือนกัน เขาก็ special ไม่ได้ครับ บอร์ดเขาก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ละ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ เอาเป็น Chamber ครับ ตีไอดินนี่ทิ้งไปเลยนะ เพราะนี่มันร้อยเดียว แล้วก็เซต Tiding ครับ แล้วก็ผ่านเลยครับ ไม่น่าจะเจ็บตัวมาก เซตหนึ่งนะครับ กด text search อีกแล้ว เนี่ยครับ search บล็อก Dragon นะ แต่ว่าเขาจะติด Fossil Dyna นะทำให้บล็อก Dragon ก็ลงไม่ได้ เซตสองครับ ก็ตี Chamber ก็ปล่อย Chamber ตายไป ไม่เดือดร้อน ตามแล้วบ้างครับ จบเป็น Regain นะ Regain ก็ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า ทำให้เราเติมมือเติมของได้ ลงเป็น Parlor ครับ เขาเปิดเป็น เนชูเรียต้นไม้นะครับ สงสัย deck เขาจะมีแบบเป็นเวอร์นิไลเซอร์มีเนชูเรียแล้วก็เป็นพวกหินด้วยสาม deck นะ ต้นไม้นี่ก็มีอะไร ถ้าการไม่ตกหลุม search แล้วก็กดใช้ได้ tribute ดินหนึ่งตัว special มี text special ข้างในครับ ติด Fossil Dyna ตลอดนะ Parlor ครับโม่โม่มังกรเขียวนะ แล้วก็เอฟเฟกของลูบิเลียนครับ ทิ้ง search เป็น แมกนามัส แล้วก็แปะ Regain นะ เพราะเดี๋ยวเราจะ รีมูฟสเปรย์จะได้แบบยัดจั่วด้วย ตรงนี้ก็ใช้ Tiding ครับ ดีน้องเขียวกับ Fossil Dyna นะ ที่เราก็ฟรีแล้ว เราก็เล่นไปเรื่อยๆเลย เอฟเฟกต์แมกนามัสครับ รีมูฟแชมเบอร์ กดเทคเซอร์ครับ แล้วก็ Regain ยัดแชมเบอร์จั่วหนึ่ง ยัดเลยจั่วหนึ่ง จั่วเป็น Hospitality นะ ซึ่งดีมากๆเลยทำให้เรา ตีได้แรงกว่าที่ควรจะเป็น ใช้ Hospitality ครับ สเปซแชมเบอร์เลย แชมเบอร์กดเทคเซิร์ช เซิร์ชฟิวชั่นนะครับ เพราะเดี๋ยวเธอนี้เราจะจบด้วย ชิโอ battle เลยครับ แชมเบอร์ดีด สเปซมังกรเขียวนะ เพราะว่าแชมเบอร์สเปซเป็นมังกรใครก็ได้ ทีเราก็ตีเลยครับ เพลินๆ แล้วก็เฟกมังกรเขียวครับ จบ battle phase นะ ดีขึ้นมือสเปรย์เป็นพาร์เลอร์ แล้วก็ฟิวชั่นเลยครับ ฟิวชั่นคู่เขียวนี่ไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวตอน standby phase หน้าครับ ใช้ชิโอชุบเขียว ถ้าเกิดเข้า battle ก็เขียวแปลงร่าง เล่นต่อได้อีก tribute ครับ เรียกเป็นอาลูลูบิเลียนลูบิเลียนสเปรย์ไม่ใช่สเปรย์สิ เอา Banded Beast มาแปะเพื่อที่จะรอยิง แล้วเราก็จะมีทั้งดูสเวิร์มครับ แล้วก็บาเด็ก มีหลุมให้รีมูฟด้วย ใช่ไหม มีเป็นแมกนามัสตัวเดียว ก็ช่างมันครับ ผ่านเลย standby phase ครับ ชิโอ ชุบ ชุบเขียวครับ เขียวโม่ โม่เป็นพยาบาลนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเขา ตุกติกกับเขียวเราเนี่ย เราก็ใช้ Tiding ครับ รีมูฟสเปรย์พยาบาล พยาบาลชุบเขียวต่อ เล่นต่อได้อีก เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับผม เวลาจะเล่นพวก Fossil Dyna เนี่ยมันค่อนข้างมีข้อจำกัดเยอะนะ ถ้าเกิด deck เราเป็น deck ที่ special ด้วยเงี้ย ก็ไม่ควรจะเล่นนะ เพราะว่า มันจะทำให้ deck เราเล่นไม่ได้ด้วย ขวางเขาได้ก็จริงครับ แต่ว่าเราไปต่อก็ไม่ได้ก็แพ้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck ธาตุดินเมื่อตะกี้นะครับ ก็อย่างที่คิดไว้ครับ ก็จะเป็น deck นิชูเลียครับ มีเวอร์นิไลเซอร์ แล้วก็เป็นอาดามันซิเพเตอร์ ก็เป็นพวกขุดดินครับ แล้วก็จะมีเป็นเทพดินด้วย เอาไว้ช่วยโม่นะ โหดมากนะ ใส่ยูริแมทด้วย ก็เดี๋ยวไปดู list deck ครับ มีใบไม้ครับ ไม่แน่ใจทำอะไรได้นะ แล้วก็เป็นจิ้งหรีดครับ ทาตะวันในเกฟเฟกมอน แม็กซี่ครับ ตัวซีเกอร์ เปิดหัว deck แล้วก็ตัวรีเซิร์ชเชอร์ผู้หญิง เป็นอุลาระครับหนึ่งใบ กระต่ายหนึ่งนะหมีหนึ่งเป็ดสาม แล้วก็เป็นเกียร์เทสด้วย เอาเป็นตัวช่วยสเปรย์นะ แล้วก็ฟอสซิลไดนาครับ มีคอคิเมลด้วยนะ การเดียน ตัวนี้น่าจะ negate effect มอนมั้ง เนี่ยถ้าเกิดมีมอน effect activate negate effect มอนได้ แล้วก็ไอโคนเมื่อกี้ครับที่ว่าสเปรย์ขึ้นมา แท็กเกิลครูเซเดอร์ ถ้าการ์ดใบนี้โดนตกหลุมเราก็เผื่อโม่ครับ โม่จะเอฟเฟกนะ ถ้าตกหลุมก็ได้เทคนั่นนี่ แล้วก็ไอ้ล็อกแบนเมื่อกี้ครับ ที่เป็นตัวเทียบยัดเก็บอะไรของเขา ไฟที่ผู้หญิงครับ ไฟที่ผู้ชาย เป็นเกลโดกับมูโดล่านะ เป็นตัวที่ยัด deck นะ น่าจะเอาไว้รีของ เป็นคาเมเลียครับ ตัวเริ่มของนิชูเลียนะ เป็นแบบพวกที่แบบช่วยโม่ช่วย search อะไรของเขา มีหน่อไม้ด้วย หน่อไม้นี่เก่งมากๆนะ ถ้าเกิดมันทีบิวโดยการใช้นิชูเลียเงี้ย ฝ่ายตรงข้ามจะเล่นเวทกับดักไม่ได้เลย แล้วมัน สองพัน สองพัน ครับ ค่อนข้างเก่ง มีเป็น อันนี้คือใคร สัตว์เลี้ยงของชาร์เมอร์ดิน ไม่แน่ใจนะมันเล่นอะไร ถัดไปก็เป็นบล็อกดากอนครับ มีตัวแม่ด้วย ชี้นิ้วสองครับ ชี้ดาบหนึ่ง เพราะว่าเขาใส่เป็นอุลาระหนึ่งแม็กซีทานเซียนนะ เอาไว้ใช้ชี้ดาบ แล้วก็เป็นใบเก่งของเนชูเลียครับ อันนี้ก็เป็นใบชุบนะ แล้วก็เป็นอีวิลแมทสามครับ ทานเซียนหนึ่ง ต้นไม้สอง เอ็กต้าก็จะเป็นเซตของพวกเนชูเลียครับ เสือไม้ มังกรไม้ คนนี้ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็เป็นบารอน ซอโซ มีพวกสี่ดาวด้วย เพราะเด็กเขาน่าจะเป็นพวกแรงสี่เยอะนะ เป็นดาเวลเลอร์ครับ เป็นช้าง ตัวเสิร์ชหิน มีรถไฟด้วยแรงสิบ เอามาเล่นกับอะไรนะ มาจากใครได้บ้าง ช่างเขาครับ มีซุด แล้วก็เป็นไนท์แมหมาครับ ชัมเมอร์ดิน คนนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน โอ้นี่หนักเลย ไม่เคยเห็นเลย แล้วก็เป็นสกูเดย์ครับ ตัวนี้เก่งนะ ถ้าเกิดทำลิงก์สีใดมาได้แบบจั่วสี่ยัดสาม ก็ใช้ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็กดินนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ